สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเสาร์วันเสาร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือร้อยเอ็ดพี่น้องครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยพี่น้องครับตอนนี้ผมพาพี่น้องเมืองสถานการณ์ราคาควายมันเป็นแน่ผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายพี่น้องผมขาย ซี เค Ford Mix ถุงหนึ่งห้ากิโลใส่ผสมอาหารหรือห้ามเทละสองซองพี่น้องครับผู้ใดสนใจเบอร์โทรเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง สามห้าสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่น้องไปเบิ่งราคางัวควายพี่น้องเป็นไงครับ เอาพี่น้องครับนี่มาเบิ่งควายพี่น้องครับเป็นควายใส่ยังไงเนาะเอาไอ้ครับควายตัวนี้เป็นพันธุ์ยังไงควายตัวนี้
ไอ้ลูกล้านหาแสนครับ แม่เป็น
ลูกล้านห้าแสนนะพี่น้องครับเพนวานะครับอ่าอายุเขาเลยครับควายตัวนี้
ยักษ์ครับ สามปีครับ
อายุประมาณสามปีนะครับตัวนี้ผมเอาเป็นลูกของล้านห้าแสนอายุประมาณสามปี ความสูงไอ้
ร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ความสูงนี่คือร้อยห้าสิบเอ็ดหน่อยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้พี่น้องครับเพนวาตัวนี้คือจุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างนะครับแล้วก็ความสูงก็เจ้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ ผสมไม่ไอ้ควายตัวนี้
บอครับผม
ถ้าในผสม
แม่งครับ
ท้องว่าง
ครับผม
เอาไอ้จูงวนให้ผมเบิ่งได้ไอ้วันนี้นะที่เบิ่งควายงามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดพี่น้องก็เป็นผมเบิ่งแล้วนะครับเป็นควายดำนะพี่น้องครับตัวนี้ ลูกผสมนะเป็นล้านห้าแสนคนว่าลูกคนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าลำตัวใหญ่ยาวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
พี่น้องครับลำตัวใหญ่ยาวสูงครับหันลูกเขาทองมาแล้วธรรมดาไอ้ตัวนี้สิเนาะ
ครับผม
เอาไอ้วันนี้ตัวนี้ราคาได้มื้อนี้
หกหมื่นหาครับ
หกหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
อันนี้คือราคาของกระสือหน่อยเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจมันนี่ติดต่อได้มื้อนี้
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดไอซีครับไอ้
ห้อยเอกครับ
ห้อยเอกเนาะครับเนาะร้อยเอ็ดหน่อย
ครับผม
อ่ะผมยังต่อกันทันทีพี่น้องครับ
ครับ
เอาดีครับอ้าวขออยากถ่ายคลิปตอนนะครับที่นี่เอาพี่น้องครับนายหอยไม่ได้พูดรวยเห็นหรอเป็นแต่แลนเอากลับบ้านเนี่ยมื้อนี้บาทละสี่หมื่นเจ็ดแล้วรวยเลยดิพี่น้องนะครับอ้าวพี่น้องวันนี้มึงโตต่อไป อันนี้เป็นควายนะครับเนาะควายงามไว้ป่ะตัวนี้
ครับผม
อ้าวพี่น้องตัวนี้นะเป็นควายสมบูรณ์พี่น้องครับตัวนี้ อ่าความสูงในควายตัวนี้ครับ
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดอ้วนครับนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
อ้วนครับผม
ผสมไว้นี่ครับ
ผสมได้เดือนกว่าๆครับ
พี่น้องครับผสมเลยเนื้อกลัวแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องอ่าเนื้อหนังเนาะนะครับพี่น้องครับเอิ้งกว่าเผาใหญ่พี่น้องครับแล้วในเรื่องอัตลักษณ์ควายไทยเนาะว่าตัวนี้นะครับ
แม่นครับ ครับผม
นะครับแล้วเอิ้งกว่าเผาใหญ่พี่น้องครับคนนะสมบูรณ์คักตัวนี้ครับท้ายก็ดีต้นโตดีเนาะ ผสมตัวไหนไปเนาะครับควายตัวนี้
เป็นควายคุ้มฝูงครับ
ผสมควายคุ้มฝูงมาเดือนหนึ่งเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเนื้อหนังไม่ธรรมดาครับตัวนี้เต็มเลยแหละครับตัวนี้ ขายได้เนื้อหลายๆตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เอามือนี่ถ้าตัวนี้ราคาได้ครับมือนี้
เปิดไปหกหมื่นหาครับ
หกหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
กับพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นควายงามนะครับอ้วนพี่น้องครับใส่ง่ายครับร้อยสี่ที่เลยครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบแปดครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดพี่น้องครับความสูงเขาพี่น้อง ของผมต้องทายต่ำๆตรงที่คือจังควายใหญ่ผมความสูงผมก็เลยเห็นให้ควายมันตัวหน่อยพี่น้องครับเอาถามผู้ใดสนใจที่ต้นครับมื้อนี้
เบอร์โทรครับศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับ
สี่เจ็ดหนึ่งแปดห้อยยังครับนี่
ครับผม ชอบครับ
ห้อยช็อปเนาะเอาโอเคผมบ่กวนละยางต่อครับพี่น้อง
ครับผม
เอามื้อนี้นะพาพี่น้องเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้องครับมื้อนี้นะครับป้าตัวนี้ควายมูลาตัวนี้พี่น้องครับแสดงเจ้าของไม่ใช่ขายอะไรตัวนี้มูลาขายไป
พอครับผม
แค่บาทได้ตัวนี้มูลา
นะครับเป็นของมึงครับนะครับเดี๋ยว
โอ้ยเพิ่นนั่นบอกโทรศัพท์กับผู้สาวอยู่ช่วงนี้ว่าเล่นท้ายพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมยางต่อก่อนพี่น้องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อนี้คือบรรยากาศตอนเช้าอ่าควายท่านได้ลงจากคอกนะครับพี่น้อง จะมื้อนี้นะครับ มันครับรอโสด จริงวะครับ อ้าวย่างต่อพี่น้องครับวันนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ควายหลายหลายพี่น้องครับเดี๋ยวผมให้ควายเลี้ยงก่อน เอานะครับเดี๋ยวผมขออยากย่างต่อก่อน เอามาตัวขแม่มือนี้ สองตัวอันนั้นตัวสิบบาทครับมือนี้
อันนั้นว่าไว้อันสิบสามหาเลย
สิบสามห้าร้อยตัวละสิบสามห้าร้อย สองตัวนี้ราคาเท่ากันไหมครับตัวนี้ เอาพี่น้องครับนี่เป็นควายตัวผู้ครับเพิ่นบอกว่า ตัวละหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับ อันนี้คือมันบ่อ้วนเนาะแต่ว่าเป็นราคาของซื้อ เอาไปหาหน้ามันอ้วนนี่เลยราคาราคาหนึ่งเนาะ
แมน
ถ้าผู้ใดสนใจมีเบอร์ติดต่อบ่แม่
มีอยู่จ้ะ
เบอร์หยังเนาะ
ศูนย์หกสองหนึ่งห้าสามแปดหกเก้าสี่
ครับ ครับแม่ซื้อยังครับนี่
ห้อยบัวพาดจ้ะ
อยู่จังหวัดใดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดเท่านี่ล่ะอยู่เจ้าดงแดงจ้ะ
โอเคครับผมบอกกวนแล้วครับผมเอาอย่างต่อเอาสวัสดีครับพ่อ คือได้ควายงามเลยพ่อมือนี่
กล้วยงามครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อ
ครับ
รักครับพ่อมือนี่ เอางางจุงมาพี่พ่อ ตัวงามเอามาโชว์เนี่ยทีนี้พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อยนะพ่อเนาะ
สาวน้อยฟันน้ำนม
ลูกตัวไหนพ่อควายตัวนี้
ลูกสร้างอุดรครับ
สร้างอุดร
ครับ
อายุครับผม
อายุสองปีน้อยๆนี่ละ
สองปีน้อยๆเนาะ
ฟันน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมความสูงอะไรพ่อควายตัวนี้
ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสาม เอาพี่นะครับเราเป็นลูกของสร้างอุดรคนนนะครับอายุสองปีกว่าสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามพี่น้องตัวนี้นะครับความสูงเขานะครับ เอาพ่อมือนี้นะครับหาหน้าตัวนี้ราคาอะไรพ่อตัวนี้
ห้องไว้สี่หมื่น
เปิดไว้สี่หมื่นนะพอเนาะ
ครับ
เอาพี่นะครับมองไว้สี่หมื่นบาทครับเอาถ้าผู้ใดสนใจมือนี้ติดต่อได้พ่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
หกเจ็ดเก้าสี่
หกเจ็ดเก้าสี่พ่อเสียงครับพ่อ
พ่อเหมียนสารคามครับ
พ่อเหมือนสารคาม
ครับค่ายตาสู้ละ
อ่ะไข่ตาสู้นะครับเอาโอเคพ่อผมยางต่อก่อน เป็นไงล่ะพ่อตา เอา <laughs> เอา โทษได้คอยให้คลิปไปเด้อ
ครับผม
เอามาตัวคำมือนี่
เอามาคู่นี่แหละครับผม
เอามาคูนี่
ครับ
เป็นควายเผือกแม่ลูกไว้
ครับผมสายย่อครับ
สายย่อไอ้หันเอาทั้งนี้นะครับ
สายย่อ
โอ้จำได้ตะกี้ไอ้มีหมอนอยู่หัวเนาะ
ครับแม่น
<laughs> บ่เล่นบ่เล่น อ่ามื้อนี้นะครับกะนี่บ่แม่ลูกลูกตัวสีดำๆนี่บ่
แม่นครับ แม่นครับลูกตัวเมียครับ
แม่นี่สูงอะไรครับแม่เขานี่
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสาม
แม่นครับ
อันนี้ลูกเขามันบ่
แม่นครับลูกเจ็ดเดือนครับ
ลูกเจ็ดเดือนใช่ไหมครับตัวนี้ ตัวผู้ตัวแม่ลูกเขานี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่พร้อม
แม่นครับ
ลูกตัวแม่พี่น้องเจ็ดเดือนสายย่อ แม่ลูกผู้หญิงราคาได้หมดนี่
เปิดไปสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเนาะ
ครับ
เป็นแม่เผือกลูกดำได้เนาะตัวแม่
แม่นครับลูกเจ็ดเดือนบ่ถึงเจ็ดสิบเซนครับมึงครับ
ลูกเจ็ดเดือนนะครับ อ้าวสองหมื่นห้าพันบาทผู้ใดสนใจติดต่อได้หมดนี่
อ่าศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งครับ
หนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดสี่หกหกครับ
เจ็ดสี่หกหกไอครับอันนี้
อ่าโทนครับสมเด็จครับ
ไอ้โทนเนาะ
ครับผม
อ้าวโอเคผมว่าควรอะไรผมยังต่อกันวันนี้นะครับอ้าว
ครับผม
นะครับ โอ้นะครับ เอ้า นายห้อยรุ่นหน่อยตัวนี้มาใส่ครับนี่ พี่น้องมื้อนี้นะครับรถหลายคัก รถหลายคนหลายควายหลายพี่น้องครับเฮ็ดคลิปก็ยากย่างก็ยากพี่น้องครับ เอาสวัสดีจ้าคนสวย ได้ตัวทำมื้อนี้
โอ้ยบ่ทันได้อยู่พี่
อันนี้ได้อยู่เนาะเป็น
ยางอ้อมสนามบ่ทันได้ได้
เป็นยังไงล่ะวาเลนไทน์อ่ะ
สี่ดอกเน้น
สีดอกเน้นๆโอ้หมานเห็นเนาะครับ ว้าวพ่อควรละครับ โศกดีมีแห้งนะครับเนาะ เอา พอตาตรงสีบาทพ่อ จะบาทครับพอตรงสิ สี่หมื่นห้าพันบาท ราคาห้องซื้อๆนะพ่อมื่อนี้ครับ พี่น้องครับพี่น้องไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับตรงสี่เป็นควายตัวผูกนะครับตัวนี้ขึ้นข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยางตัวก่อนนะครับ เป็นไอ้น้องน้องเคยนี่มันปะครับ เด็กดอกเมื่อคืนเนี่ย
จะมาได้ยักหลอกโถเมาเอะ
เต้ว่ามันได้กันตั้งดอกว่าได้เขาว่าได้ซี่นั่นน่ะ
ๆสี่ดอกสี่ดอก
ซี่ดอก
เนียนอยู่แล้วเจ้อ้ำอ่ะ
เจอำเนี่ยซี่ โอ้หมอน้องเคยว่าได้ดอกเลย เอานะครับ <laughs> ฮะ โอ้ยครับน้องคนอยากอาย ครับ <laughs> เอานะครับเดี๋ยวพี่น้องมือนี้หัวละลายเลยเอาพี่น้องเดี๋ยวผู้ใดนะครับเบื้องแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยพี่น้องครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจผมเนี่ยผมยางต่อพี่น้องครับแล้วก็รายงานตัวผมพี่น้องผมอยู่จังหวัดใดครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งราคาควายต่อพี่น้อง นะครับก็ถือว่าช่วงนี้นะครับเวียดนามสื่อเขามาหลายพี่น้องนะเขามาสื่อหลายผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของโง่ควายพี่น้องผมขาย ซี เค Ford Mix ถุงหนึ่งห้ากิโลใส่ผสมอาหารหรือห้ามเทละสองซ้อนให้เด็กกับสัตว์ชัดเจนผสมติดง่ายพี่น้องครับ จะฝากพี่น้องนะครับไว้นะครับ จะมาครับตรงสิ
หมื่นแปดห้าร้อยครับ
ถ่ายคลิปไปเด้อ เอามาตัวคำมือนี่
สองตัวครับ
มาสองคนนี่มันบ่ครับมันบ่เรียนอยู่ไสครับตอนนี้
อยู่น้องหมากครับ
อยู่มอไหนครับ
มสามครับ
มสามอะไรอยู่มอไหนครับมสามเหมือนกัน
อันนั้นจบแล้ว
อ้าวพี่น้องครับมื้อนี้เป็นนักเรียนเนาะครับเนาะมาขายควาย ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ฮะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ห้องอะไรครับราคา
หมื่นแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปด ตัวนั้นนะครับตัวไหนตัวผู้ตัวแม่
ตัวนั้นตัวแม่ครับ
ตัวแม่ความสูงอะไรเขาตัวนั้นตัวแม่น่ะ
อู้ผมบ่รู้คือกันครับ
บ่รู้กันเนาะราคาตัวนั้นครับ
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพันบาทห้องไว้สองหมื่นสามพันบาท เอาพี่น้องครับน้องคนจะอายบอกว่าเก่งนะครับนอกเสียงครับนี่
เก้าครับ
น้องก้าวหากผู้ใดสนใจควายสองตัวนี้ติดต่อเลยครับ มีเบอร์ติดต่อปะ
นี่ครับ
เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้าครับ
อันนี้ก่อน
สองสองศูนย์เก้าครับ
สองสองศูนย์เก้าน้องยังครับน้องเก้าอยู่จังหวัดไหนครับนี่
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนี่นะครับเนาะเอาเดี๋ยวมาเป็นนายหอยเดี๋ยวกับเก่งครับอยู่มสาม เอาสุดยอดครับ เดี๋ยวผมยังตอบพี่น้อง <coughs> ก็ถือว่า มื้อนี้ควายหลายหลายพี่น้องผมจีพาพี่น้องเบิ่งเลยเด้อบรรยากาศสดๆพี่น้องครับตัวนี้เขาเจ้ากำลังเอารถมาจอดนะครับจอดเทียบพา นะครับแล้วก็ ควายส่วนบางส่วนเขาก็จะเอาเขาคอกแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าคึกคืนนะครับพี่น้องเพราะว่ายังทำไม่ได้ขายที่ทุกมือนะมันก็จะค่อยๆลดประชากรลงต่อไปก็จะมีราคาพี่น้องนะครับ ควายอ้วนมันมีราคาพี่น้องครับบางเทื่อที่ว่าเขาได้ขายถึกๆก็คือมันบ่มีมันบ่อ้วนนะมันจอยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมย่างต่อก่อน ก็อันนี้บรรยากาศโอ้ยคนย่างหลายครับบ่มีหม่องช่องว่างให้เขาได้ย่างเลยพี่น้องนะครับ เนี่ยเขาเจ้าซื้อขายกันตลอดเวลาพี่น้องนะอยู่หันนะครับสวัสดีครับผมมันไหว พาเพิ่นมาอ๋อโอเคครับ พี่น้องเบื้องคนนะหลายคักหลายแน่นะครับ เอาคนห้องสองตัวนี่ห้องไว้สี่หมื่นเป็นไหว สี่หมื่นหนึ่งพันบาท สามหมื่นได้บ่ พี่น้องคนบอกว่าสองตัวนี่สามหมื่นได้บ่คนว่านะครับคนห้องไว้สองตัวสี่หมื่นหนึ่งพันบาทเวียดนามให้สองตัวสามหมื่นได้บ่ เอานะผลต่อลงเป็นเทละหมื่นพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าผู้ใดเก่งผู้นั้นยังอยู่รอดพี่น้องนะครับเพราะว่าอย่างการค้าขายมีการต่อรอง นะครับ อยู่ที่ว่าใครสิ ยืนระยะเวลาระยะใดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมยางต่อนะครับวันนี้นะครับถือว่าเอ่อควายหลายครับพี่น้องครับหลายครั้งอีดีนะครับผมบอกเลยว่าธรรมดานะครับ อืม เอา คนบอกว่าคนหลงกันอยู่
รู้อยู่แม่แล้วสีได้อยู่แม่ ถ้าพระยายทมข้าวเดียว ถ้าพระยายทมข้าวเดียวจังเอาขึ้นไปส่งเอา
มานว่าจ้ามือนี่
โอ้กับพอได้เล็มนี่ล่ะอ้าย มันให้บ่ได้เด้ไอ้ ปั่นตัวนี่ สิปั่นอยู่ เป็นลาจะเอาพันหนึ่งนั่นน่ะไป
เอาเพิ่นบอกกับผู้บ่าวคนใจอ่อนพี่น้องครับราคาได้กับขายหมดเพิ่นว่า <laughs> เอาพี่น้องเอาเดี๋ยวใครพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆสีก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเศร้าอยู่แล้วมันมันหนาแน่นคักเดี๋ยวผมเสียคลิปพี่น้องเบิ่งในคลิปสั้นๆในเลี้ยวพี่น้องเบิ่งยูทูบมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ